วันนี้ ก็คงเหมือนทุกวันที่ผ่านมา ผมจะตื่นแต่เช้า มาทำงานที่โรงงานแห่งนี้
สวัสดีครับ
หัวหน้าคะผู้จัดการให้เชิญหัวหน้าไปพบค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
อ๋อผมชื่อนวัดครับ ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตของโรงงานย้อมผ้าแห่งนี้ เมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อของผมก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันครับ คุณพ่อเคยเล่าว่า เมื่อก่อนเนี่ย รอบโรงงานมีแต่ต้นไม้เขียวขจี ร่มรื่น น้ำในแม่น้ำก็ใสสะอาด อากาศก็ดี ต่อมา โรงงานเจริญขึ้นทุกอย่างสะดวกสบายขึ้นแต่คุณพ่อบอกว่า เรากำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปอย่างน่าเสียดาย แต่วันนี้ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับผม อ๋อ ไม่ใช่สิครับ กับพวกเราทุกคนต่างหาก
เชิญครับ มาแต่เช้าเลยนะคุณนวัฒน์
สวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งตามสบายครับ เชิญจ้ะ คืออย่างนี้ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณหน่อยนะเกี่ยวกับการพัฒนาการทำงานของโรงงานเรา คือผมดูจากข้อมูลสถิติการลาป่วยของพนักงานเนี่ยแล้ว ผมว่า เราน่าจะหาวิธีมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ คือว่าดูเผินๆมันไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่
ผมบอกไม่ถูกว่ารู้สึกดีใจแค่ไหน
แต่ว่าปล่อยนานเรื่อง
ที่ได้รู้ว่าฝ่ายบริหารเองก็ห่วงใยและใส่ใจในพนักงานตัวเล็กๆอย่างเรา
แล้วก็มัน
ตลอดจนคำนึงถึงผลกระทบที่อาจมีต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
บั่นทอนประสิทธิภาพของโรงงาน แล้วเพราะฉะนั้นคุณน่าจะปรึกษาปัญหานี้ <coughs> ฝ่ายบริหารร่วมกันศึกษาเรื่องนี้มานาน และนี่ครับ นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่าจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ผมอยากให้คุณณวัฒน์ลองเอาไปศึกษาแล้วก็ทดลองดำเนินการดู ผมมั่นใจ ผมเชื่อมั่นว่าพวกคุณจะต้องทำได้สำเร็จแน่นอน นะแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษากัน ผมกับผู้บริหารทุกคนยินดีช่วยเหลือทุกด้านเลย
ครับ แล้วผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ด้วยความดีใจที่จะได้ทำสิ่งที่อยู่ในใจมานาน ผมรับคำผู้จัดการ ถึงแม้ตอนนั้นผมจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ได้รับมอบหมายมานี้เท่าไหร่นัก
เทคโนโลยีสะอาด
สวัสดีฮะ หนูเป็นตัวแทนของสถาบันสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จะขอทำหน้าที่ไขข้อข้องใจให้นะฮะ เทคโนโลยีสะอาด หรือ Clean Technology ที่พวกเราจะเรียกกันสั้นๆว่า CT นั้น ก็คือการพัฒนากระบวนการผลิต การบริการ และการบริโภค ตลอดจนการออกแบบผลิตภัณฑ์ ให้เกิดผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ เช่น การลดการสูญเสียวัตถุดิบ น้ำ ไฟ ในกระบวนการผลิต การหลีกเลี่ยงวัตถุดิบที่เป็นอันตราย เพื่อลดมลพิษ และความเสี่ยงในการทำงาน การนำทรัพยากรมาใช้ซ้ำ หรือนำกลับมาใช้ใหม่ นับได้ว่าการทำเทคโนโลยีสะอาดนี้ เป็นการแก้ปัญหามลพิษที่แหล่งกำเนิดนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จนี้จะต้องเกิดจากการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกคนนะฮะ
หลังจากศึกษาข้อมูลมาพอสมควร ผมจึงมั่นใจว่า เจ้าเทคโนโลยีสะอาดหรือ CT นี่แหละ มันคือสิ่งที่ผมค้นหามานาน สวัสดีครับทุกคนที่เรียกประชุมด่วนครั้งนี้เพราะว่าผมได้รับการมอบหมายจากผู้จัดการให้มาแก้ไขปัญหาในโรงงานนะครับ ผมจึงเชิญทุกคนให้มาปรึกษาหารือและขอความร่วมมือจากพวกเราครับ
เรื่องขึ้นเงินเดือนหรือเปล่าหัวหน้า
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแต่ว่าวันนี้ผมเรียกประชุมก็คือ เราจะมาประชุมกันเรื่อง เทคโนโลยีสะอาดครับ แต่ว่ามันจะใกล้เคียงยังไงต้องติดตามกันนะครับ
นอกจากพนักงานฝ่ายผลิตที่ผมรับผิดชอบแล้ว ฝ่ายอื่นๆ เช่น ธุรการ บัญชี สโตร์ ขนส่ง ที่แม้จะยังไม่เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีสะอาดนัก แต่ก็ยังให้ความร่วมมือส่งตัวแทนมาร่วมประชุมด้วย
สภาพของการทำงานก็จะสะอาด
อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าเมื่อพวกเขาได้รู้จักและทดลองทำเทคโนโลยีสะอาดดูแล้ว เขาก็จะเข้าใจว่าเทคโนโลยีสะอาดนั้นดีอย่างไร
เข้าใจ
ที่คุณณวัฒน์พูดมาก็น่าสนใจดีนะคะ แต่เราจะเริ่มทำเทคโนโลยีสะอาดหรือ CT ได้ยังไงคะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องตั้งทีม CT กันก่อนครับ
ใช่ฮะ การจัดตั้งทีม CT ถือเป็นขั้นตอนแรกในการทำเทคโนโลยีสะอาด หลังจากที่ได้รับนโยบายจากฝ่ายบริหาร โดยเราจะต้องเลือกหัวหน้าทีม และสมาชิกร่วมทีมจากส่วนงานที่เกี่ยวข้อง แล้วจึงทำการประเมินเบื้องต้น ซึ่งก็คือการหาจุดที่สูญเสีย โดยการรวบรวมข้อมูลจากการสังเกต โดยใช้สามัญสำนึก และทำการบันทึกตัวเลขการใช้ความสูญเสียของปัจจัยการผลิตที่เกิดขึ้น
เอาละครับถ้าอย่างนั้นพวกเราก็แยกย้ายกันกลับไปประเมินเบื้องต้นมานะครับแล้วในอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาคุยกันที่นี่อีกสำหรับวันนี้ขอขอบคุณในความร่วมมือของพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
การประชุมครั้งแรกจบลงด้วยการที่ทุกคนอาสาร่วมเป็นทีม CT แล้วก็เลือกให้ผมเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งอาจเป็นเพราะว่าผมเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีสะอาดดีที่สุดมั้งครับ
นักกล้วย นักกล้วย ปิดประชุมแล้วครับ
อ้าว เสร็จแล้วเหรอครับ อ้าวแล้ว ตกลงว่าจะทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะเนี่ย
การประเมินเบื้องต้นเป็นไปด้วยดี แม้พวกเขาจะยังไม่คุ้นเคยก็ตาม แต่พวกเขาก็ตั้งใจ
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจากข้อมูลที่เราประเมินเบื้องต้นกันมานะครับ ก็สรุปได้ว่า เราจะเริ่มทำ CT ในเรื่องของ การใช้น้ำกันก่อน เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมากนะครับ และตอนนี้โรงงานของเราเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้น้ำในปริมาณที่มากเหลือเกิน
ย้อมผ้าก็ต้องใช้น้ำมากอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ใช่ครับ แต่เราคาดว่าการทำ CT เนี่ยจะช่วยประหยัดค่าน้ำ และก็ยังช่วยลดปริมาณน้ำเสียของโรงงานเราลงด้วยนะครับ
น้ำเสียก็ต้องมีบ่อบำบัดน้ำไม่งั้นจะสร้างบ่อบำบัดไว้ทำไมล่ะครับ
บ่อบำบัดของเราก็ชักจะรับไม่ไหวแล้วนะครับ ยิ่งทุกวันนี้ปริมาณน้ำเสียก็เพิ่มมากขึ้น ผมว่าหัวใจของเทคโนโลยีสะอาดอยู่ตรงนี้ครับ คือแก้ไขที่ต้นเหตุ
นั่นสิคะ ถ้าเราทำ CT เราก็จะใช้น้ำน้อยลง น้ำเสียก็น้อยลง ช่วยประหยัดค่าบำบัดได้เยอะเลย แล้วยังช่วยให้บ่อบำบัดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำที่บำบัดแล้วก็มีปริมาณลดน้อยลง และมีคุณภาพดีขึ้นด้วย
ผมว่าไอ้ซีทีเนี่ย มันจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานเพิ่มมากขึ้นและตรงกันข้ามมันก็ไม่เห็นช่วยอะไรพวกเราได้เลยนะครับไอ้แค่งานประจำเนี่ยพวกเราก็ทำกันจะแย่อยู่แล้วมันจะทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นมาได้ยังไง ตรงกันข้ามมันกลับให้ผลประโยชน์กับโรงงานมากกว่านะครับ
โธ่นะกล้วย เรายังไม่ลองทำดูเลยจะรู้ได้ไงว่าโรงงานได้ประโยชน์ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่ได้ประโยชน์
เอาละครับเอาละครับที่ทุกคนพูดมาก็มีเหตุผลนะครับ ส่วนนักกล้วยเองหากว่ายังไม่สมัครใจที่จะทำกิจกรรมนี้ก็เพราะว่ายังไม่เห็นประโยชน์ไม่เป็นไรครับลองฟังกันไปก่อนก็ได้ สำหรับเรื่องการทำ CT เกี่ยวกับการใช้น้ำเนี่ยเมื่อพวกเราทุกคนเห็นตรงกันแล้วผมว่าเราเริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
หลังจากการประเมินเบื้องต้น และกำหนดเป้าหมายที่จะทำ CT แล้ว เราก็จะทำการประเมินโดยละเอียด ด้วยการเก็บข้อมูลและสถิติย้อนหลัง รวมถึงในปัจจุบัน เพื่อใช้เปรียบเทียบผลภายหลังการทำ CT แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการศึกษาความเป็นไปได้ ทั้งในเชิงเศรษฐศาสตร์ เชิงเทคนิค และสิ่งแวดล้อม แล้วลงมือปฏิบัติเพื่อให้ลุล่วงตามเป้าหมายที่เราทุกคนตั้งเอาไว้
เมื่อเริ่มปฏิบัติทุกคนจึงเข้าใจว่าอันที่จริงแล้ว CT เป็นเรื่องง่ายๆที่อยู่ในชีวิตการทำงานของพวกเราทุกคน
ถัดมาในสัปดาห์ที่2นะครับหลังจากที่มีการทำ CT แล้วเนี่ยจะมีปริมาณลดลง
ฝ่ายบริหารเองก็สนับสนุนพวกเราเต็มที่ ถึงขนาดประกาศนโยบายเรื่องการใช้น้ำเป็นลายลักษณ์อักษร แต่สิ่งที่ผมดีใจก็คือความร่วมมือร่วมใจจากพวกเราทุกคนในโรงงาน ใช่ครับ ทุกคนจริงๆ
ถ้ายังไงคุณก็ดำเนินการไปอย่างที่เราประชุมกันเอาไว้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวช่วยกันเก็บดีๆนะ
เฮ้ย ระวัง โอ้หัวหน้าเป็นไรเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่เป็นไรครับ เอ้า นี่ต้องขอบคุณนักกล้วยอย่างมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้นักกล้วยนี่ผมแย่แน่เลย แล้ว นักกล้วยมาทำอะไรอยู่แถวเนี้ย
อ๋อผมก็ มาแอบดูอยู่พักใหญ่เอ้ยไม่ใช่ครับผมมาคุยธุระเรื่องงานอยู่แถวๆนี้ฮะ ผมว่าถ้าหัวหน้าจะทำโครงการเรื่อง CT เรื่องต่อไปนะครับนะฮะ
ครับ
ควรจะจัดเก็บไอ้พวกถังเนี่ยเอาไว้เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าตั้งละเกะละกาแบบนี้อันตรายครับไอ้พวกนี้ก็ทำงานซุ่มซ่ามเหลือเกินเห็นไหมถ้าเกิดมีใครเป็นอะไรไปนะมันไม่คุ้มกันนะครับ
เอาอย่างนี้สิ นักกล้วยก็ลองเสนอในที่ประชุมของเราสิ
ผมไม่ได้เข้าโครงการเขาตั้งแต่ทีแรกแล้วผมจะเสนอได้หรือครับ
นี่ถ้าอย่างนี้นักกล้วยก็เข้ากลุ่ม CT กับพวกเราสิโอ้ยทุกคนเขารอนักกล้วยอยู่ทั้งนั้นแหละ แล้วใครๆเขาก็รู้นะว่านักกล้วยเนี่ยคนเก่าคนแก่และยังตั้งใจจริงในการทำงานแบบนี้นะ ผมว่าถ้าเข้ากลุ่ม CT กับพวกเรานะรับรองทีมเรารุ่งแน่
และในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะฮะ นั่นก็คือ การประเมินผลเพื่อตรวจสอบกิจกรรมที่เราทำมาว่าได้ผลเป็นอย่างไร เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการทำเทคโนโลยีสะอาดอย่างต่อเนื่องต่อไป
เอาละครับ นี่ก็ครบกำหนด2 เดือนที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันทำซีทีเรื่องการใช้น้ำ ซึ่งปรากฏผลจากการประเมินปรากฏว่า พวกเราสามารถประหยัดการใช้น้ำไปได้ถึง 30% ครับ เรียกว่าสามารถประหยัดค่าน้ำค่าบำบัดไปได้เดือนเป็นแสนบาทเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
ถ้างั้นพวกเราก็คงไม่โดนปลดออกแล้วสิครับ
ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณจริงๆ
กล้วย เอาหน่อยเอาหน่อย
พวกผมสิครับต้องขอบคุณผู้จัดการและฝ่ายบริหารทุกๆท่านเลยนะครับที่เห็นเทคโนโลยีสะอาด เป็นสิ่งสำคัญและก็นำมาให้พวกเราได้ใช้ <laughs> แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมของพวกเราได้ดีตลอดมาตอนแรกนะผมก็คิดว่า โรงงานจะได้ประโยชน์แต่เพียงฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าพวกเราทุกคนเนี่ยทั้งในและนอกโรงงานได้ประโยชน์ทัดเทียมกันหมดเลยครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นโรงงานของเราก็ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาพวกเราก็ทำงานกันน้อยลงสบายขึ้นเยอะเลยครับ
ชาวบ้านแถวนี้ชมกันทั้งนั้นเลยนะคะว่าน้ำจากโรงงานของเราสะอาดกว่าเดิมมาก
แถมการทำซีที ยังทำให้พวกเราได้พบเธอด้วย <laughs> เธอเนี่ย ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นจริงๆนะครับ
เอ๊ะเธอไหนกันครับ
อ๋อ คือนักกล้วยแกหมายถึง SHE ที่ผู้จัดการเขียนบนกระดานเนี่ยครับ
ครับ HSE ชีก็เธอนั่นแหละครับ S Safety พวกเราก็ทำงานกันอย่างปลอดภัย H Health สุขภาพร่างกายของเราก็แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย E Environment สิ่งแวดล้อมในโรงงานของเราและชุมชนรอบๆเราก็ดีขึ้นเห็นไหมล่ะครับ เธอทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ
ปลายปีคงมีโบนัสนะครับ
ทีนี้ต่อไปก็คงจะต้องฝากให้พวกคุณทุกคนช่วยกันทำเทคโนโลยีสะอาดให้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยนะครับ
อีก3 เดือนจะลดการใช้น้ำให้ได้ 50% เลยครับ
ดีมากเลย แล้วก็ช่วยกันคิดนะครับว่าจะทำเรื่องอะไรใหม่ดี
เสนอเรื่องการใช้กระดาษได้ไหมคะ
ผมว่าเรื่องประหยัดสีย้อมผ้าก็น่าทำนะครับ
หรืออาจจะทำเรื่องการขนส่งก็ไม่เลวนะครับ
ก็จะทำเรื่องอะไรก็ลองประเมินเบื้องต้นกันดูนะครับแต่ยังไงก็ตามอย่าลืมดูแลเธอให้อยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับ
ครับผมอยากให้เมืองไทยของเรานะครับ
คงถึงเวลาแล้วที่ผมจะเป็นเพียงพี่เลี้ยงเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นๆมีโอกาสทำหน้าที่หัวหน้าทีม CT กันบ้าง นับจากวันนี้ ผมมั่นใจว่าเทคโนโลยีสะอาด จะช่วยให้พวกเราทุกคน ร่วมแรง ร่วมใจกันเป็นหนึ่ง ทำงานที่นี่ได้อย่างมีความสุข และสามารถนำ CT ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ที่สำคัญ เราสามารถเผื่อแผ่ความสุขนี้ให้กับคนอื่นๆที่อยู่รอบๆโรงงาน ผมอยากให้คุณพ่อรู้เหลือเกินว่า แม้เราจะเคยสูญเสียบางสิ่งไป แต่วันนี้ ผมพบวิธีที่จะทำให้เราได้สิ่งดีๆเหล่านั้น กลับคืนมาแล้ว วิธีที่เกิดจากพวกเราทุกคน เพื่ออนาคต เพื่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อทุกชีวิต ในโลก ของเรา